สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำแป้งขนมตาลสูตรตากะยายนะคะ เราจะส่งแป้งแล้วก็เนื้อตาลไปให้นะคะ ชุดนี้เลยค่ะ ชุดหนึ่งเราทำให้หมดเลยนะคะ ถ้าใครจะใช้กะทิขวดแบบนี้นะคะ สองขวดก็คือห้าร้อยกรัม แล้วก็มีน้ำอีกร้อยกรัมนะคะ เราต้องใส่ให้ได้หกร้อยกรัมนะคะ วิธีทำก็คือเอาแป้งใส่ภาชนะ แล้วก็เอาเนื้อตาลใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะทิ ถ้าใครใช้กะทิสดแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ทั้งหัวทั้งหางเลยค่ะ ให้ได้หกร้อยกรัมนะคะ ผสมเลยค่ะผสมให้เข้ากันอย่างนี้เลยนะคะ มันเป็นเม็ดไม่เป็นไรนะคะ แป้งเป็นเม็ดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แป้งขึ้นแล้วเราก็นึ่งได้เลยค่ะใส่ให้หมดเลยนะคะ ให้ได้หกร้อยกรัมนะคะ ผสมกันไปแบบนี้เลยค่ะเราจะสังเกตนะคะ แป้งอาจจะเป็นเม็ดนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้ แป้งก็จะผสมกันเข้าไปเองได้ค่ะ ตอนหยอดนะคะ เราก็คนนิดนึงก็ใช้ได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้แรปแรปเลยนะคะ หรือใช้ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ ปิดไม่ให้อากาศเข้า พักไว้สามสิบนาทีนะคะ